อยู่ทางแม่ก็โสดจนเกิดบัดนี้เนาะ คนลาวหวาแม่น แม่นเด้อคนลาวเด้อ อบก็อบน้ำให้หินนะครับ <laughs> มื้อหน้าจะเลี้ยงเบียร์เอกสาว เองสาว ขอบใจ ขอบใจ ฮักเพียงนางฮักนางตลอดไป สุดหัวใจของอ้ายมีแต่นาง ไปแท้บ่อ้ายจะพาไปเที่ยวเกาะล้าน ไปแท้คันอ้ายพาไปก็ไปแท้เนาะ
ไปไปเด้อ
ความฝันของอัน พวกเราเด้หลายคนอยู่บ้านนอกนี่ไปไสก็อยากไปเที่ยวเด้
อยู่แต่บ้านนอกบ่เคยไปไสแต่
ดูหน้าเดี๋ยวนอนไม่หลับ โอเค เดี๋ยวให้ดูหน้าก่อน <laughs> ก็ว่าดูหน้าเดี๋ยวนอนไม่หลับถ้าไม่ดูหน้าค่ะ มันมืด นอนหลับหรือยัง <laughs>
ขอบคุณที่ทำให้รู้
อยู่บ้านใดน้องมัน
ว่าหนู
อยู่บ้านผาสาง อยู่บ้านผาสางผาสาง ขอเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกน
แค่อันโอ้ยยังออก
หนุ่มนาข้าวสาวนา
โอ้ขอแค่ที่จางมาบ้าง
แก่น ไชยบุรี อ้ายรู้อยู่ดอก
ว่านี่บัวมิ่งชั้น
มาแต่
ห้างเนี่ยสิบห้าล้าน
โดยไชยบุรี
ถึง
ไม่ได้สาวแล้ว
อยู่แขวงไชยบุรี เมืองไชยบุรี
ว่าสิเตียว
บ้านผาสางเนาะ
อ๋อตัวซ้ำแล้ว
เนี่ย
เมืองใด
เล็กเงี้ยน
เมืองไชยบุรีคือกันเด้อ เมืองไชยบุรี
เดี๋ยวเก้าอ่ะ
บ้านผาสาง
อ่า
ผาสงผาสาง <laughs> บ้านผา